อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดนะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ
เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรายังอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเราจะมาดูรายละเอียดนะครับหรือเรียกง่ายๆก็คือจะมารีวิวนะเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาภายในเกม Creature of Sonaria นะครับในเมื่อเช้าที่ผ่านมานั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature เพียงตัวเดียวนะที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้เรามาดูรายละเอียดนะครับแล้วก็มารีวิวเจ้า Creature ตัวนี้กันนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้ก็รบกวนเพื่อนนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ฝากช่องทางการติดตามทาง TikTok ด้วยนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่เล่น TikTok หรือมีบัญชี TikTok เนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับในช่องของผมได้นะครับยังไงหากรับชมแล้วเนี่ยนะครับฝากกดหัวใจนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันได้ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนั่นเองนะครับโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับที่เป็นตัวละครที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในวันนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาทำการรีวิวนะครับหรือว่าจะมาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับภายในเกม Creature of Sonaria ประจำสัปดาห์นี้แล้วก็ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเมื่อเช้าแบบสดๆร้อนๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Creature ตัวนี้นะครับเพื่อนๆเป็น Creature เพียงตัวเดียวนะที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับซึ่งนะครับชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้ก็จะมีชื่อว่าเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับโดยเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับเพื่อนๆจะเป็น Creature ตัวใหม่ล่าสุดเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาภายในสัปดาห์นี้นะซึ่งวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับเราสามารถรับได้นะครับจากการใช้แต้ม Time กาชานะครับเพื่อนๆในการแลกซื้อเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนะครับในการแลกซื้อเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับเราสามารถกดเข้าไปที่ shop ทางด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็ให้กดมาที่ all creature สีฟ้าตรงนี้เอ้ยสีน้ำเงินสินะครับแล้วก็กดที่ time point หรือว่าสีม่วงตัวนี้นั่นเองนะครับก็จะเข้ามาสู่หน้าร้านค้า Time กาชานั่นเองนะครับโดยวิธีการนะครับในการแลกซื้อเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้เจ้าตัวแต้ม time point เนี่ยนะครับจำนวน เก้าพันหกร้อย แต้มนะครับในการแลกซื้อสปีชีส์ของเจ้า Bolatra ได้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวแต้มเอ่อ time point อันนี้เนี่ยเราจะได้รับนะครับก็ต่อเมื่อเราเนี่ยนะครับเข้าไปเล่นภายในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับซึ่งทุกๆ ห้า นาทีนะครับเราก็จะได้รับเจ้าตัวแต้ม time point เนี่ยนะครับมา ห้า แต้มนั่นเองนะครับซึ่งเวลาทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เราต้องทำการออนไลน์หรือว่าเล่นนะครับให้ได้จำนวน เก้าพันหกร้อย แต้มเนี่ยก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบ ชั่วโมงที่เราเนี่ยนะครับจะต้องออนไลน์นั่นเองนะครับหรือคิดง่ายๆนะครับก็ประมาณสัก หกเจ็ด วันประมาณนี้นั่นเองนะครับที่เราต้องออนไลน์อยู่ในเกม Creature of Sonaria นั่นเองนะครับแล้วก็จะได้รับเจ้าตัวแต้มเอ่อ time point เนี่ยนะครับจำนวน เก้า พันหกร้อย แต้มแล้วก็สามารถที่จะนำมาแลกนะครับเจ้าตัว Bolatra นี้ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะประมาณนี้นั่นเองนะสำหรับวิธีการในการได้รับนะครับเจ้า Bolatra นะครับแล้วก็ขอขายของนิดนึงนะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ขี้เกียจไปนั่งออนไลน์นะครับให้เสียเวลานะครับเพราะว่ามันต้องออนไลน์ทั้งหมดเนี่ยหกเจ็ดวันเลยใช่ไหมจึงจะเออมีแต้มทำ point ในการแลกซื้อเจ้า Bolatra ได้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อเจ้า Bolatra นะครับในเพจ Pxlz Dragon Shop X ได้นะครับทางเราเนี่ยมี Bolatra นะครับพร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะได้เจ้า Bolatra นะครับสามารถที่จะไปสั่งซื้อในเพจของเราได้เลยนะครับโดยกดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเข้าไปสู่หน้าเพจของเรานั่นเองนะครับแล้วก็สามารถที่จะแชทเข้าไปสอบถามแอดมินได้เลยนั่นเองนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับซึ่งราคาของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับย่อมเยาแล้วก็ถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นหากเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะครับก็กดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนั่นเองนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับในการได้รับเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ status ของเจ้า Bolatra กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะมีค่า เอช พี หรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ สองพันห้าร้อย แต้มนะครับ damage ในการโจมตีเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า นะครับ stamina นะครับอยู่ที่ เก้าสิบห้า ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นาทีนะครับจากร่าง baby สู่ร่าง elder นั่นเองนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ สามพัน ปอนด์นะครับ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ สามสิบห้า นะครับในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบห้า นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Bolatra เนี่ยครับก็จะบอกว่า Bolatra เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับประเภทปรสิตนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับมักจะอาศัยอยู่นะครับในที่มืดมิดแล้วก็มีภูมิอากาศที่ชื้นนั่นเองนะโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะมีสิ่งมีชีวิตนะครับที่เรียกว่าสปอร์เนี่ยนะครับอาศัยอยู่บนร่างกายของพวกมันนั่นเองนะครับก็จะทำให้พวกมันเนี่ยสามารถที่จะแพร่เชื้อนะครับหรือว่าปล่อยพิษบริเวณรอบๆตัวของมันเนี่ยนะครับได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะอันนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นประวัติความเป็นมาหรือว่าที่มาของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Bolatra กันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆโดยเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะไม่มีความแตกต่างใดๆกันเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากผมคิดว่าเจ้า Bolatra เนี่ยมันน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับที่ไม่มีเพศนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยไม่มีความแตกต่างนะครับระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Bolatra อยู่เลยนั่นเองนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Bolatra เข้าไปเล่นภายในเกมกันบ้างดีกว่านะครับแล้วก็มาดูรายละเอียดนะครับรวมไปถึงความสามารถต่างๆนะครับเจ้า Bolatra กันบ้างนะครับเพื่อนๆว่าเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในเกมนะครับกับเจ้า Bolatra นะครับในร่างวัยเด็กหรือว่าร่าง baby เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Bolatra นะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยก็จะเป็น creature ที่มีรูปร่างเนี่ยนะครับที่ผอมเพรียวมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีหัวเนี่ยนะครับอยู่หนึ่งหัวซึ่งลักษณะหัวของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่มีลักษณะหัวเนี่ยที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับเห็ดชนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Bolatra ในร่างวัยเด็กนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็น creature ที่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้คล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็น creature ที่เอ่อมีลักษณะ รูปร่างหน้าตาเนี่ยนะครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ที่ค่อนข้างที่จะปราดเปรียวมากๆเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับสามารถที่จะเอาชีวิตรอดนะครับหรือว่าใช้ชีวิตในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับและเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับก็ยังสามารถนะครับที่จะดูดเลือดนะครับจากเหยื่อของมันได้ด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Bolatra ก็สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตของตัวเองเนี่ยนะครับได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะแต่ว่าข้อเสียของเจ้า Bolatra ในร่างวัยเด็กเนี่ยก็จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือด้วยความที่มันเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะบอบบางนั่นเองนะครับเพื่อนๆในร่างวัยเด็กนะครับดังนั้นก็เลยทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับอาจจะต้องนะครับใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่าในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเจ้า Bolatra ค่อนข้างที่จะบอบบางมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่านะครับในความข้อเสียของมันเนี่ยนะครับก็จะมีข้อดีอยู่ก็คือเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับมันจะมีเอฟเฟกต์นะครับหรือว่าความสามารถพิเศษก็คือหากว่าเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับร่างกายของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองเนี่ยนะครับได้แบบรวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกให้นึกถึงแบบพวก X-Men หรือว่าแบบเออสิ่งมีชีวิตที่แบบปลิงอะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับที่แบบถึงแม้ว่ามันจะโดนโจมตีหรือว่าโดนตัดออกไปแล้วเนี่ยมันก็สามารถที่จะงอกตัวเองนะครับขึ้นมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตในวัยเด็กได้ค่อนข้างที่จะง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับส่วนเรื่องอาหารนะครับสำหรับเจ้า Bolatra ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับก็อาจจะต้องทานอาหารนะครับเป็นเนื้อที่ drop อยู่ตาม map นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับด้วยความบอบบางของเจ้า Bolatra เนี่ยมันก็เลยแบบอาจจะล่าเหยื่อไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นั่นเองนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเจ้า Bolatra เนี่ยมันก็เป็น creature ที่อาจจะไม่ได้มี damage ในการโจมตีที่รุนแรงอะไรนะครับบวกกับร่างกายที่ค่อนข้างที่จะอ่อนแอของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับดังนั้นหากว่าเราเนี่ยนะครับไปออกล่าเหยื่อตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยเนี่ยนะครับเราก็อาจจะพลาดท่าซะเองก็ได้นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยอาหารหลักๆของเจ้า Bolatra ในร่างวัยเด็กเนี่ยก็จะเป็น carcass นะครับหรือว่าเนื้อที่ drop อยู่นะครับบริเวณตาม map ภายในโซนาเรียนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นอาหารหลักของเจ้า Bolatra ในร่างวัยเด็กซะมากกว่านั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Bolatra ในร่างวัยเด็กนะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดนะของเจ้า Bolatra ในร่างโตเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับว่าในร่างโตเต็มวัยของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ความสามารถต่างๆของเจ้า Bolatra ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Bolatra นะครับในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็รูปร่างหน้าตานะครับก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างกับในร่างวัยเด็กพอสมควรเลยนั่นเองนะครับรวมไปถึงขนาดตัวนะครับก็ใหญ่โตขึ้นกว่าจากร่างเด็กเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Bolatra ในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนๆก็จะมีหัวนะครับที่เหมือนกับหัวที่หนึ่งเลยนั่นเองนะครับงอกเพิ่มออกมาข้างๆนะครับสองหัวนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยเจ้า Bolatra ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยจะมีหัวทั้งหมดน่ะสามหัวด้วยกันนั่นเองนะครับแล้วก็บริเวณร่างกายของเจ้า Bolatra เนี่ยก็จะมี รายละเอียดต่างๆนะครับที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Bolatra ในร่างโตเต็มวัยนะครับเพื่อนๆความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยก็จะ drop ลงมาจากในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับเนื่องจากขนาดตัวนะครับที่ใหญ่โตขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยอาจจะเคลื่อนที่ได้ช้าลงเล็กน้อยนั่นเองนะครับแต่ว่าก็ยังจัดได้ว่าเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้ค่อนข้างที่จะคล่องแคล่วรวดเร็วนั่นเองนะครับโดยในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมานะครับที่เรียกได้ว่าเป็นความสามารถ Poison Totem นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการตั้งเสานะครับแห่งพิษนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bolatra ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เรียกได้ว่าอาจจะล่าเหยื่อได้บ้างแล้วนั่นเองนะครับเนื่องจากค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นมาเยอะพอสมควรนั่นเองนะครับแต่ว่าเหยื่อหลักๆของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับหลักๆแล้วก็น่าจะเป็น creature ที่มีขนาดตัวเล็กๆนะครับหรือว่าอาจจะเป็น creature ที่แบบอยู่ในสถานะอ่อนแออะไรทำนองนี้นั่นเองนะครับเนื่องจากผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับมันจะเป็น creature ที่อาจจะไม่ได้เน้นนะครับความรุนแรงในการโจมตีสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Bolatra เนี่ยจะเป็นการโจมตีใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะ poison นะครับหรือว่าสถานะติดพิษเป็นหลักนั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะเป็น creature ที่สามารถที่จะเก่งนะครับในทางด้านการสร้างพิษ หรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับติดสถานะติดพิษนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Bolatra เนี่ยมันจะทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับบาดเจ็บทีละเล็กทีละน้อยนั่นเองนะครับจนศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะ poison จนตายไปเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นในการล่าเหยื่อของเจ้า Bolatra เนี่ยก็อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะเก่งมากๆเลยนะครับทางด้านการโจมตีใส่เหยื่อแล้วก็ทำให้เหยื่อตัวนั้นเนี่ยนะครับติดสถานะ poison ไปนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ความสามารถของเจ้า Bolatra กันเลยดีกว่านะครับว่าเจ้าเห็ดพิษตัวนี้เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับโดยความสามารถประเภท Passive Effect ความสามารถแรกเลยของเจ้า Bolatra นะครับก็คือความสามารถ Corrosion Attack นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับทำการโจมตีใส่ศัตรูไปแล้วเนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Corrosion ด้วยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะมีความสามารถ Corrosion เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง แต้มนั่นเองนะครับความสามารถที่ สอง ก็คือความสามารถ Defensive Disease นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากมีศัตรูมาทำการโจมตีใส่ร่างกายของเจ้า Bolatra นะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ Disease นะครับหรือว่าสถานะกลายพันธุ์ไปด้วยนั่นเองนะครับโดยศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับก็จะได้รับเชื้อโรคนะครับหรือว่ แบคทีเรียต่างๆนะครับจากร่างกายของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับซึ่งหากศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมาทำการโดนร่างกายนะครับหรือว่ามาทำการโจมตีใส่เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นเนี่ยก็จะติดเชื้อโรคต่างๆนะครับจากร่างกายของเจ้า Bolatra ไปนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Bolatra นะครับจะมีความสามารถ defensive disease เนี่ยอยู่ที่ สอง แต้มนั่นเองนะความสามารถถัดมานะครับคือความสามารถ quick recovery นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถพิเศษนะครับของร่างกายของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับโดยหากว่าเจ้า Bolatra นะครับได้รับการโจมตีอย่างรุนแรงเนี่ยนะครับร่างกายของเจ้า Bolatra เนี่ยจะสามารถฟื้นฟูตัวเองนะครับได้อย่างรวดเร็วเลยนั่นเองนะครับก็จะได้รับ buff นะครับในการ regeneration นะครับของค่า เอช พี หรือว่าฟื้นฟูเลือดนั่นเองนะครับเจ้า Bolatra เนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูเลือดของตัวเองเนี่ยนะครับได้รวดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับความสามารถถัดมาก็คือความสามารถ Strength in Number นั่นเองนะครับความสามารถนี้อธิบายสั้นๆง่ายๆเลยก็คือว่าหากเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับอยู่ในปาร์ตี้หรือว่าอยู่ในแพ็คนะครับแล้วมีผู้เล่นท่านอื่นเนี่ยนะครับเล่นสปีชีส์ที่ซ้ำกันนะครับกับเจ้า Bolatra เนี่ยหรือเรียกง่ายๆก็คือหากมีเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับอยู่ในปาร์ตี้หรือว่าอยู่ในแพ็คมากเท่าไหร่นะครับเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะได้รับ buff ต่างๆนะครับจะทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยเก่งขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับหากว่าเราเนี่ยเล่นเจ้า Bolatra เป็นฝูงนั่นเองนะแล้วก็ความสามารถถัดมาก็คือความสามารถ defensive necro poison นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากมีศัตรูมาทำการโจมตีใส่เจ้า Bolatra เนี่ยศัตรูตัวนั้นที่ทำการโจมตีใส่เจ้า Bolatra เนี่ยก็จะติดสถานะ necro poison ไปนั่นเองนะครับหรือว่าสถานะติดพิษอย่างรุนแรงนั่นเองนะซึ่งนะครับเจ้า Bolatra เนี่ยจะมีความสามารถ defensive necro poison เนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง แต้มนั่นเองนะความสามารถถัดมานะครับคือความสามารถ block bleed และก็ความสามารถ block poison นั่นเองนะครับโดยความสามารถทั้งสองความสามารถนี้เนี่ยจะทำให้เจ้า Bolatra นะครับสามารถที่จะป้องกันสถานะ bleed นะครับหรือว่าสถานะเลือดไหลนะครับแล้วก็สามารถที่จะป้องกันสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษเนี่ยนะครับได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะครับหมายความว่าเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับไม่มีโอกาสที่จะติดสถานะ bleed แล้วก็สถานะ poison เลยนั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า Bolatra เนี่ยสามารถที่จะป้องกันสถานะเหล่านี้เนี่ยนะครับได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนั่นเองนะความสามารถถัดมาก็คือความสามารถ block burn นั่นเองนะครับอันนี้เรียกได้ว่าเป็นจุดอ่อนของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับเนื่องจากร่างกายของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับมันเป็นเห็ดหรือว่าเรียกง่ายๆ ก็คือเป็นพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมดังนั้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยเรียกได้ว่าแพ้สถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้มากๆเลยนั่นเองนะครับโดยเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะแพ้สถานะ burn นะครับอยู่ที่ติดลบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็คือจะทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยมีโอกาสที่จะติดสถานะ burn หรือว่าสถานะเผาไหม้เนี่ยได้ง่ายมากๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายนะครับคือความสามารถ defensive poison นั่นเองนะครับโดยในร่างกายของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะมีพิษนะครับไหลเวียนอยู่นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยหากมีศัตรูมาทำการโจมตีใส่เจ้า Bolatra นะครับก็จะทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับปล่อยพิษออกจากร่างกายนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูที่มาทำการโจมตีใส่เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับติดสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษไปนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Bolatra เนี่ยจะมีความสามารถ defensive poison เนี่ยอยู่ที่ สาม แต้มเลยนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับติดพิษอย่างรุนแรงได้เลยนั่นเองนะครับและนี่ก็จะเป็นความสามารถประเภท passive effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับที่ จะทำงานอัตโนมัตินั่นเองนะครับถ้าหากว่าเข้าเงื่อนไขหรือว่าเข้าตามหลักของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูกันที่ความสามารถประเภท Active Ability กันบ้างดีกว่านะครับโดยความสามารถประเภท Active Ability หรือว่าความสามารถที่ต้องกดใช้นะครับความสามารถแรกเลยก็คือความสามารถ Poison Area นั่นเองนะครับโดยหลังจากที่เราทำการกดใช้ความสามารถ Poison Area นี้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะทำการปล่อยพิษออกไปบริเวณรอบๆตัวของมันนั่นเองนะครับก็จะทำให้ศัตรูนะครับที่อยู่บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับติดพิษทุกตัวเลยนั่นเองนะครับความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Life Leech นั่นเองนะครับเรียกง่ายๆก็คือความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากว่าเราทำการกดใช้แล้วนะครับเจ้า Bolatra หากไปทำการโจมตีใส่ศัตรูนะครับเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะทำการดูดกลืนนะครับค่า เอช พี ของศัตรูตัวนั้นเนี่ยนะครับมาเป็นของตัวเองหรือว่าเรียกง่ายๆ ก็คือการดูดเลือดเพื่อฟื้นฟูนะครับค่า เอช พี ของตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็ความสามารถสุดท้ายก็คือความสามารถ Poison Totem นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับจะทำการวางโทเทมนะครับเอาไว้ที่ตำแหน่งที่เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับกำลังยืนอยู่นั่นเองนะครับซึ่งหากว่ามีศัตรูนะครับมาโดนเจ้าตัว Poison Totem อันนี้เนี่ยนะครับศัตรูตัวนั้นก็จะติดสถานะ Poison ไปนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นความสามารถทั้งหมดนะของเจ้า Bolatra นะครับหรือว่าเจ้าเห็ดพิษนั่นเองนะครับเพื่อนๆสาเหตุที่ผมเรียกเจ้า Bolatra นะครับว่าเจ้าเห็ดพิษก็คือคอนเซปต์นะครับหรือว่าแรงบันดาลใจในการสร้างเจ้า Bolatra ขึ้นมาเนี่ยนะครับมันได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างตัวมันขึ้นมาเนี่ยนะครับจากเห็ดชนิดหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่า Inky Cap นั่นเองนะครับก็จะเป็นเห็ดนะครับที่มีรูปร่างหน้าตาเนี่ยเหมือนกับเชื้อราเลยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าเราเห็นรูปจากเจ้าเห็ดตัวนี้แล้วเนี่ยนะครับเราก็จะแบบนึกถึงหน้าตาของเจ้า Bolatra ได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าหน้าตาของเจ้า Bolatra เนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากเห็ดตัวนี้เลยนั่นเองนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเจ้าตัว Inky Cap หรือว่าเห็ดชนิดนี้เนี่ยมันเป็นเห็ดที่สามารถทานได้นั่นเองนะครับแล้วก็ไม่มีอยู่นะครับในประเทศไทยนั่นเองนะครับจะมีเฉพาะต่างประเทศเท่านั้นนั่นเองนะครับดังนั้นเราก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นนะครับหรือว่าไม่ได้พบเห็นเห็ดชนิดนี้มาก่อนนั่นเองนะครับเพื่อนๆผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันนะว่ามันมีเห็ดชนิดนี้อยู่ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็หน้าตาหรือว่ารูปร่างของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างขึ้นมานะครับก็จะมาจากซอมบี้นะครับจาก The Last of Us นั่นเองนะครับก็จะเป็นซอมบี้ที่เหมือนกับกลายพันธุ์เป็นแบบแตกแขนงอะไรทำนองนี้ใช่ไหมแล้วก็ลักษณะสามหัวที่เจ้า Bolatra ได้รับมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของไฮดรานั่นเองนะครับหรือว่าสิ่งมีชีวิตที่มีหลายหัวอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆก็อันนี้เนี่ยนะครับเป็นคอนเซปต์หรือว่าแรงบันดาลใจหรือว่าไอเดียในการสร้างเจ้า Bolatra นะครับหรือว่าเจ้าเห็ดพิษตัวนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับก็ถึงแม้ว่าเห็ดชนิดเอ่อ Inky Cap เนี่ยมันจะไม่มีพิษก็จริงนะครับแต่ว่าด้วยความที่เป็นเห็ดแล้วก็นำมาอยู่ในเกมเนี่ยนะครับมันก็ควรที่แบบจะมีอะไรที่เกี่ยวกับสารพิษอะไรทำนองนี้ใช่ไหมครับเพื่อนๆดังนั้นก็เลยนะครับทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับเป็น creature ชนิดหนึ่งนะครับที่ เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ค่อนข้างเก่งทางด้านการสร้างพิษแล้วก็ปล่อยพิษมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งในทางด้านการต่อสู้นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับผมมองว่าเจ้า Bolatra เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เก่งกาจนะครับในทางด้านการล่าเหยื่อหรือว่าแบบการต่อสู้อะไรมากสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Bolatra เนี่ยมันจะเป็น creature นะครับที่จะเก่งนะครับในทางด้านการสร้างโซนนะครับหรือว่าเป็นการยึดพื้นที่ต่างๆนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความสามารถหลักๆแล้วของเจ้า Bolatra เนี่ยมันจะเป็น creature ที่มีความสามารถในการป้องกันเป็นหลักนั่นเองนะครับแล้วก็จะสร้าง status ต่างๆนะครับด้วยการป้องกันตัวเองนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีความสามารถในการกระจายพิษนะครับรวมไปถึงความสามารถ Poison Totem เนี่ยก็จะเป็นความสามารถที่จะทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับสามารถที่จะยึดพื้นที่ได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับซึ่งหากมีศัตรูเข้ามาในโซนของเจ้า Bolatra เนี่ยศัตรูตัวนั้นก็เรียกได้ว่าน่าจะโดนพิษหรือว่าสถานะ Poison ไปเต็มๆเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากความสามารถต่างๆของเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเป็นความสามารถในการสร้างสถานะ Poison ซะส่วนใหญ่นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับจะทำให้เจ้า Bolatra เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเก่งกาจนะครับในทางด้านการยึดพื้นที่หรือว่าสร้างโซนของตัวเองมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้เก่งทางด้านการล่าเหยื่อสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับซึ่งผมมองว่าตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นข้อเสียใหญ่ของเจ้า Bolatra นั่นเองนะครับเนื่องจากเจ้า Bolatra เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถที่จะทานซากสัตว์ได้นั่นเองนะครับบวกกับเอ่อไม่ได้มีความสามารถในการล่าเหยื่อนะแล้วก็ status เนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับการนำมาล่าเหยื่อสักเท่าไหร่นั่นเองนะครับดังนั้นนะครับผมมองว่านะครับในข้อเสียของเจ้า Bolatra ก็คือการหาอาหารแล้วก็การล่าเหยื่อนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับมันจะเหมาะมากๆเลยนะถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับนำเจ้า Bolatra หรือว่าเจ้าเห็ดพิษตัวนี้เนี่ยนะครับไปเล่นกันเป็นฝูงนะผมมองว่ามันจะเก่งมากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าจะสามารถสร้างสถานะ poison หรือว่าสถานะติดพิษให้กับศัตรูของมันเนี่ยนะครับได้อย่างมหาศาลเลยนั่นเองนะครับก็จะประมาณนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆสำหรับมุมมองนะครับสำหรับผมนะสำหรับเจ้า Bolatra เนี่ยก็จะเป็น creature ตามที่ผมบอกไปเลยนั่นเองนะครับจะเก่งมากๆในทางด้านการยึดพื้นที่นั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูได้นะครับสำหรับเจ้า Bolatra เนี่ยครับเพื่อนๆเพราะว่าเป็น creature ที่เอ่อมีมูลค่านะครับที่ไม่ได้สูงมากแล้วก็สามารถจับต้องได้ค่อนข้างง่ายนั่นเองนะครับเพราะว่ามีแบบจำนวนค่อนข้างที่จะเยอะเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับหากสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop นั่นเองนะครับและสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับหากมีข้อคิดเห็นยังไงนะครับกับเจ้า Bolatra หรือว่าเจ้าเห็ดพิษตัวนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ